ทำความรู้จักเหล่ากาชาถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ สามสี่ชื่ออะไรคะ
พลอย
ชื่อเล่นล่ะ
พลอย
ทำแนวกาชาแบบไหนงั้นเหรอ
เด็กๆปีศาจมั้ง
วันเกิดล่ะ
สามธันวา
อายุล่ะ
สิบห้า
เพศของคุณล่ะ
ผู้หญิง
สูงเท่าไหร่หรอ
ร้อยหกสิบสี่
มาจากไหนหรอ
ไม่บอก
จุดเด่นของมาร์ท
ความกวนกวน
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อย
หม่าม้าคะ
ไลค์กาชาไหม
ไม่ค่อย
ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีค่ะ
ตอนจากล่าล่ะ
บ๊ายบาย
อิโมจิประจำตัว
ตามนี้ค่ะ
แท็กไลค์คือ
ไม่มี
แท็ก fan art คือ
ไม่มี
ชื่อเรียกแทน
พลอย
สีที่ชอบล่ะ
วาดรูป
งานอดิเรก
ตัดต่อคลิป
ความสามารถล่ะ
ก็วาดรูป
ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยสิคะ
รักนะคะ
ชอบกินอะไร
ช็อกโกแลต
เครื่องดื่มล่ะ
เอส
มังงะโปรด
ไม่รู้
อนิเมะที่ชอบ
สกิปพิสดารเมื่อหันต่างโลก
เกมในดวงใจ
อาร์ โอ วี
เพลงแนวโปรด
เพลงอังกฤษมั้ง
สิ่งที่กลัวล่ะ
จิ้งจก
ไอดอลของคุณ
เบ็คกี้
ความฝันสูงสุด
ผู้ติดตามเยอะขึ้น
จะจบแล้วมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามผม วันนี้อาจจะทำช่องบางครั้งนะคะ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย